ตอนที่1 ณ งานแต่งแห่งหนึ่งบนตึกสูงเสียดฟ้า เต็มตัวไปด้วยผู้คนชั้นสูงมากมาย ขณะเดียวกันนั้นท่ามกลางงานแต่ง
มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ฉันต้องใจเย็นมากกว่านี้ ว่าแต่เขาคือใครกัน <laughs> ชูชาย นางเป็นผู้หญิงที่ไม่เหมาะสมที่จะแต่งงานกับผู้นำของตระกูล ด้วยการกระทำของเธอที่ทำไว้ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ยังไงก็ตามงานแต่งนี้ถูกยกเลิก ได้โปรดฟังที่ฉันอธิบายก่อนนะคะ คุณย่าได้โปรดฟังคำอธิบายของฉันก่อนค่ะ เอามือสกปรกของหล่อนออกไปเดี๋ยวนี้ แหม มาจับมือฉันไปเป็นญาติเธอตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หน้าด้าน หน้าไม่อาย ไม่รู้จักเจียมตัว นี่ขนาดไม่ได้แต่งงานยังทำตัวเสมอเทียบขนาดนี้ ขออภัยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอประกาศว่างานแต่งวันนี้ถูกยกเลิก เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆ มายกเลิกงานกลางคันแบบนี้สมน้ำหน้าเจ้าสาว คุณชายของฉันจะเป็นโสดตลอดไปกิ๊กหลานเอ้ย นางถูกไล่ออกไปซะเพื่อปกป้องตระกูลของเราไม่ให้ขายขี้หน้าไปมากกว่านี้ ผู้หญิงคนนี้มันเป็นนางแพทย์สยา
ตอนที่2จิงหนานได้โปรดฟังคำอธิบายของฉันก่อน ฉันไม่อยากฟังคำอธิบายอะไรทั้งนั้น ประกาศยกเลิกงานแต่งไปแล้ว น่าจะคิดได้แล้วนะ
แต่ว่าจิงหนาน เดี๋ยวก่อนจิงหนาน เดี๋ยว ทำใจเถอะหลักฐานมันแน่นหนาซะขนาดนี้ชูเอ๋อนี่เธออยู่ข้างใครกันแน่ทำไมต้องห้ามฉันด้วยล่ะ แล้วไหนบอกจัดการให้ไงแล้วทำไมมันเรื่องเอยเช่นนี้ จัดการแล้วไง แต่ว่าเขารู้นะสิ อย่างลงโทษฉันไม่ได้หรอก ต้องลงโทษตัวเองถึงจะถูก นี่เธอ ผู้ชายมันเกิดอะไรขึ้น ชูเอ๋อ เป็นแผนการเป็นไปได้สวย ไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวฉันจัดการเรื่องนี้ งานนี้แหละ ฉันจะทำลายชื่อเสียงของพวกเธอปลดปี้รับรองจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้ โอ้โห ตอนที่3ทำไมเธอมาต่อว่าฉันแบบนี้ล่ะ นี่กำลังจะมาข่มขู่ฉันใช่ไหม หรือว่าเรื่องทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน ช่างมันเถอะ ช่างฉันเถอะ ถ้าจะทำแบบนี้ใส่ ฉันอุตส่าห์ทำทุกอย่างเพื่อให้มันเป็นความลับแต่ในที่สุดดูที่จะตอบแทนฉันสิ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นพยายามช่วยเธอเรื่องคอ แต่ว่านั่นแหละสันดานพวกชอบเอาดี เอาตัวใส่ชั่วคนอื่น ทำตัวใสๆบริสุทธิ์ชิ ตามมาที่ระเบียงเดี๋ยวเข้าจะเล่าบางอย่างให้ฟัง จิงหนานได้โปรดฟังฉันก่อน ฉันคิดว่าเป็นแผนของซูเอ๋อจริงๆแล้วฉันไม่เคยนอกใจคนนี้เลยครั้งเดียว จิงหนาน หน้าไม่อาย ผู้ชายไม่เอาแล้วยังจะตามเอ๋อนั่นแหละ เรื่องที่เธอเป็นเรื่องอื้อฉาว นางร่อนไปทั่วเมืองนั่นแหละ รู้เรื่องนี้ถึงหูนักข่าวแน่ <laughs> ซูเอ๋อฉันอยากรู้ที่เธอจะบอก ข่าวด่วนท่านผู้ชมงานแต่งที่สำคัญต่างรอชมภาพบรรยากาศงานแต่ตอนนี้ไม่คาดฝันอยู่ดีๆ งานแต่งก็ถูกยกเลิกไป เล่ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ นอกจากเธอแล้วฉันไม่รู้ใครเรื่องนี้ ถ้างั้นฉันจะบอกอะไรให้ฟังเธอมันโง่เอง ฉันนี่แหละเป็นคนจ้างชายคนนั้นมาหาเธอเอง